สวัสดีครับ ผมครูดรีมจาก Major Scale นะครับ อ่าวันนี้จะมีทริคเล็กๆน้อยๆ มาแนะนำให้สำหรับน้องที่กำลังฝึกเปลี่ยนคอร์ดบนอูคูเลเล่นะครับ อ่าเริ่มต้นเรามาดูคอร์ดที่เราจะใช้ในการฝึกกันก่อนนะครับ มีคอร์ด C A minor F แล้วก็ G นะครับสำหรับตารางการกดคอร์ดก็อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มต้นจากคอร์ดแรกก่อน ก็คือคอร์ด C เวลาที่เราเลือกใช้นิ้วในการกดคอร์ดนะครับ ถ้าเกิดเราเจอกรณีที่เหมือนคอร์ด C นะครับ ให้กดช่องที่สาม ช่องที่สามไม่ใช้นิ้วนางนะครับ อ่า ตามช่องเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องกดช่องแรกเราจะใช้นิ้วชี้ ช่องสองใช้นิ้วกลาง ช่องสามใช้นิ้วนาง อ่ากลับมาดูที่คอร์ด C ครับ กดที่ช่องสามสายหนึ่งเราจะใช้นิ้วนางนะครับ คอร์ด C ไม่มีอะไรมากครับ กดโน้ตเดียว อ่า ต่อมาเป็นคอร์ด A minor ครับ โน้ตเดียวเหมือนกัน อยู่ที่สายสี่ช่องสอง เห็นไหมครับ พอเป็นช่องสองปุ๊บ เราจะใช้นิ้วกลาง อ่า ต่อมาครับ คอร์ด F คล้ายๆ A minor นะครับ เพิ่มนิ้วชี้เข้ามาที่สายสองช่องหนึ่งนะครับ และคอร์ดสุดท้าย อันนี้จะเยอะหน่อยนะครับ คอร์ด G ครับ อ่า คอร์ด G เนี่ย มันจะมีที่อยู่ช่องเดียวกันสองโน้ต คือที่สายหนึ่งกับสายสามนะครับ ตรงสายหนึ่งให้ใช้นิ้วกลาง ตรงนี้ใช้นิ้วกลาง ตรงสายสามใช้นิ้วชี้ แล้วก็สายสองใช้นิ้วนางนะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาดูทริคในการเปลี่ยนคอร์ดให้คล่องนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ อ่าในการเริ่มต้นน้องๆมักจะเจอปัญหาก็คือเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน เช่น เล่นคอร์ด C ปุ๊บ จะไป A ก็จะรู้สึกเปลี่ยนได้ไม่คล่อง ไป F แล้วยิ่งพอไปคอร์ด G นะครับ จะคิดกันไม่ค่อยทัน อ่าเรามาดูขั้นตอนการฝึกเปลี่ยนนะครับ เริ่มจากคอร์ด C ก่อน อ่าจาก A minor ไปคอร์ด F โอเคครับ ทีนี้มาคอร์ดสุดท้ายคอร์ด G อันนี้ขั้นตอนจะซับซ้อน มากขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า พอไปคอร์ด G ปุ๊บ ขั้นแรกย้ายนิ้วกลางครับ ช่องสองเหมือนเดิมนะ ย้ายลงไปอยู่สายหนึ่ง แล้วก็ย้ายนิ้วชี้ ขึ้นมาช่องสองสายสาม แล้วก็นิ้วนางมากดที่ ช่องสามสายสองนะครับ ก็จะได้คอร์ด G ครับ ย้อนกลับไปที่ F นะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม ทำขั้นตอนทีละลำดับให้คล่องนะครับ มันจะเป็น เวลาที่น้องๆฝึกจนคล่องแล้ว สามขั้นตอนมันจะ รวบกันเร็วมากขึ้นจนเป็นขั้นตอนเดียวนะครับ อ่า มาย้อนกลับมาดูตั้งแต่แรกอีกครั้งนะครับ คอร์ด C A minor ไปคอร์ด F เพิ่มนิ้วชี้เข้ามา ไปคอร์ด G หนึ่ง สอง สาม ครับ เนี่ยนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้น้องๆลองเอาไปซ้อมกันดูนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ